คักเลยพี่น้องลาบเหนียวปลาตอง ปลาคอนี่ก็ เดี๋ยวไปไว้แทนหนึ่งท่านละครับมันตายละ ได้ซ้ำนี่แหละครับมือนี่ สวัสดีครับผม ทักทายพี่น้องย่ำแรงๆ พาพี่น้องมาหาใส่เบ็ดครับผม ใส่เบ็ด ป้อมพี่น้อง เสียบเหยื่อมาแล้วครับ มาสิได้เห็ด ลงใส่ น้ำที่ลึกๆแน่จังหน่อย เป็นนะพี่น้องน้ำ มองเลี้ยงควายด้วยนี่ พี่น้อง แต่น้ำ น้ำท่วมขึ้นมาเมื่อละมองเลี้ยงควาย แถวนี้ไม่ได้มองเลี้ยงควายนะพี่น้อง น้ำท่วมหมดละ ใส่เบ็ด ปลาตองครับผม แล้วมาใส่ มือนี่สิมานบ่ บ่ได้ใส่มาสองมือแล้วพี่น้อง สองมือสามมือแล้ว ฝนก็กำลังมาเพิ่งรู้ครับ ขนาดเลยฝน ใส่เบ็ดก็สิได้ใส่ ตากฝนไปนี่แหละพี่น้อง มันตั้งเข้ามาพี่น้องเอ้ยลบไว้ นี่ละใส่คนละข้างคลองนี่นะครับผม ไปซื้อลึกๆเนี่ยจักหน่อย น้ำมัน ร้อนจักหน่อยนะน้ำตื้นหลายน้ำมันก็ร้อน มันไต่ในจักหน่อยนะ อันนี้ถ้าใส่แบบนี้ก็คือว่า ลมพัด ลอยไปน้ำลมเลย ใส่แบบ ลมแห้งๆเลยพี่น้องเอ้ย เบ็ดนี่ลอย ไปน้ำใหม่นั่นลมเบิดเลยนี่ คลื่นน้ำนี่นะ ลุยเลยครับผม ลอยบ่ลอยก็ใส่ไปสักวันครับ ขึ้นมันแห้งเกี่ยวหญ้าไว้ เกี่ยวหญ้าไว้พี่น้องถ้าบ่เกี่ยวหญ้าไว้นี่บ่เหลือ พัดหนีเบิด นี่ก็บ่อยู่แล้วพี่น้องเกี่ยวหญ้าระดับนี้ก็ยังบ่อยู่ ต้องล็อกเลยครับผม ถ้าบ่ล็อกเดี๋ยวมันบ่อยู่มัน ลมพัดหนีครับ แบบลม ลมมันแห้งพี่น้อง ต้องมัดใส่ มัดใส่หญ้าไว้พี่น้องเอ้ย ไปเบ็ดกันครับผมเดี๋ยวฝนสิมาห้ามพุ่นอ่ะ กำลังมาเอ้ย ใส่เบ็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ เปล่าน้ำฝน ฟังเน้นใส่เสร็จแล้วพี่น้อง ช่วงลมลม ลมพัด ลอยหนีอุตลุดเลย บางเศร้าหลังนะครับผมใส่ทั้งนั้น บาดนี้จะไม่ใส่ทั้งนี้ได้บาดนี้ ฝนก็เศร้าตกละ สิลงไป น้ำลึกๆจักหน่อย พี่เราพี่น้องใส่เลาะๆลึกๆพี่ ใส่ตื้นไหล ใน น้ำมันห่อน นี่แหละครับใส่ช่วงนี้แหละบาทนี้ ที่ลุยช่วงเนี่ยไปคนละพี่น้อง ซื้อผู้ใหม่ไกลๆคนละ พอดี น้ำเลยหัวเขาพี่น้อง ใส่อยู่ระดับนี้เลย ใส่ไปนี่ละ โอ้ มาก็ลอยน้ำพี่น้องเอ้ยบอกให้ย่างขึ้นโคก บอกขึ้นโคก ลอยน้ำน้ำมาแล้ว ให้มันย่างน้ำคันเทียมันบ่ไปได้พี่น้อง โอ้ย ลอยน้ำมาแล้ว ลอยน้ำมาแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมมันพุ่นแล้วครับ บอกให้ย่างขึ้นโคกบ่ขึ้นพี่น้อง ลงมาน้ำล่ะ ไปขึ้นไปพุ่นน้ำคันแท้พุ่นพุ่นพุ่น ย่างน้ำคันแท้ขึ้นไปพุ่นไป บ่ต้องลงมา เนี่ย ลงมาเดี๋ยวสิมากู้เบ็ดอีก กู้เบ็ดอีกทีหนึงอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเลย ทิมปักลงคาบน้ำก้นเลย อยู่ได้ยางขึ้นไปน้ำคันแท้พุ่นเด้อ บ่ไปแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ย มาแล้วมาแล้ว เออ ไปไปน้ำกันนี่แหละสัน โอ้เหงือดไหลเด้อ ใส่เบิดแล้ว ฟังทางนี้ ขามคว้างมาเนี่ย ขามคว้างไปทางนั้นอีกพี่น้อง เบ็ดยังอยู่ประมาณสิบกว่าหลังนี่แหละ ทางนั้นก็ พอดีเลยไปเบิดครับผม มื้อเช้าคนนี้พี่น้อง ต้องมาลุ้นน้ำกันครับผม อันนี้ก็ใส่เบ็ด ให้มันแล้วกันครับเลยพี่น้อง ทำทางเมื่อแล้ว มื้อเช้าจังมาลุ้นน้ำกันครับผม ว่าสิถ่ายคลิปตอนยามเบ็ดยามเช้าให้พี่น้องเบิ่ง สงสัยสิบ่ได้ถ่ายดอกพี่น้องเอ้ย ฝนตกครับผม เบิ่งบรรยากาศแล้วครับผม ฝนตกยามมื้อเช้านี่ บ่ได้เอาอัน กล้องกันฝนมานำพี่น้อง ฝนตกใส่เปียกแล้ว กล้องมันสิเสีย ก็เลยสิให้ พี่น้องเบิ่ง เบิ่งสภาพอากาศนะครับผม เพิ่นน่ะพี่น้องยามเบ็ดแล้วพุ่นน่ะจังสิ มาส้มน้ำกันว่าได้บ่ได้ ตอนนี้เห็นฝนตกพี่น้องมันถ่ายบ่ได้ จังมาลุ้นน้ำกันครับผม มาส้มผลงานพี่น้อง พ่อเลี้ยวแรงเลี้ยวง่ายนี่แหละ เนี่ยครับผม ไปซี่โตพี่น้อง ปลาตอง ปลาคอตัวหนึ่ง ไปซี่โตครับผม มันก็ได้ตายด้วยพี่น้องปลาตอง หน้ากล้องมันไล่ครับผม ปลาตอง ยังพันได้ตาย สุดอยู่แต่ปลาตัวนี้ตายแล้วปลาคอนี่ แล้วแรงแล้วง่าย สี่ตัวนี้ก็ลาบครับผมลาบเหนียว คักเลยพี่น้องลาบเหนียวปลาตอง ปลาคอนี่ก็ เดี๋ยวไปไว้แทนหนึ่งท่านละครับมันตายแล้ว ได้ซ้ำนี่แหละครับเมื่อนี่ สี่ตัว ฝนกระตกด้วยพี่น้องนี่ฝนหัวกระเซ้า ถ่ายคลิปตอนยามเบ็ดบ่ได้เพราะฝนมันลิ่น ก็เลยมาให้พี่น้องเบิ่งตอน ยามมาแล้วๆนี่แหละ พอได้กินครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้จบไว้ส่ำนี้ครับ